Tle Temgraph นะ สวัสดีครับเพื่อนๆนะอยู่กับผมเติ้ลเต็มกราฟในช่องเติ้ลเต็มกราฟจับกระแสบอลแรง แนวทางหน้าช่องเมื่อวานในศึกเอ่อยูฟ่ายูโรปาลีกนะจัดวางไปที่ลียงนะก็สมดังคำล่ำลือจริงๆที่เขาบอกว่าลียงลงเป็นยิงนะก็เฮเฮกันไปสำหรับเพื่อนที่ติดตามแนวทางเติ้ลเต็มกราฟนะจับกระแสบอลแรงในหน้าช่อง นะค่ำคืนนี้นะฟุตบอลอาจจะน้อยนะแต่หน้าช่องยังมีแนวทางนะที่น่าสนใจนะพาเพื่อนๆไปในศึกฟุตบอลนะฮะหรือแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นคู่คิกออฟเวลา สองนาฬิกาที่สนามเรดคอสกาวบ้านของทางด้านเร็กแฮมอันดับ สิบห้านะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างทางด้านเบอร์มิงแฮมอันดับ สิบสอง เฮดเฮดคู่นี้ผลงานการเจอกันนะเกมล่าสุดที่เคยเจอกันมาเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะผลงาน ห้า เกมหลังของเจ้าบ้านเร็กแฮมนะห้าเกมหลังพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่งนะเกมล่าสุดไปเยือนทางด้านเลสเตอร์นะเสมอมาในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ฝากฝั่งนะครับ เบอร์มิงแฮมนะผลงาน ห้า เกมหลังชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วแพ้ถึง สาม เกมในเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเชฟเวนในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษมา สอง ประตูต่อ สอง สภาพความพร้อมนะฮะเจ้าบ้านเร็กแฮมนะของกุนซืออย่างทางด้านฟิลพาคินสันนะครับนะก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเจโรริเกสแอนดี้แคนนอนนะเป็นสองแข้งที่เดี้ยงค้างสต็อกนอกนั้นถือว่าตัวหลักอยู่กันครบนะ สาม สี่ สอง หนึ่งนะฮะหน้าเป้าวันนี้ใช้ทางด้านคีเฟอร์มัวนะหัวหอกนะตัวเก่งยืนหน้าเป้านะส่วนเกมรุกก็ใช้ทางด้านลูอิสโอไบอันกับทางด้านจอห์นวิลดัสนะเป็นสองตัวรุกนะคอยสร้างสรรค์เกม ฝากฝั่งเบอร์มิงแฮมนะฮะของกุนซือคริสเดวิดนะจะหมดสิทธิ์ใช้งานนะผู้เล่นเจ็บอย่างทางด้านเจสแตนฟิลด์นะหัวหอกตัวเก่งนะนอกนั้นตัวหลักเนี่ยอยู่กันครบนะฮะเบอร์มิงแฮมจะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะโดยกองหน้าเนี่ยนะหน้าเป้าจะมีทางด้านเคียวโงะฟูรุฮาชินะนักเตะชาวญี่ปุ่นนะส่วนตัว support เกมรุกก็เป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นเหมือนกันนะทางด้านเคนยะฟูจิโมโตะนะครับนะเป็นตัวสร้างสรรค์เกม เงื่อนไขคู่นี้นะสื่อต่างประเทศยกให้ผู้มาเยือนอย่างเบอร์มิงแฮมเหนือกว่านะแล้วก็บังคับชนะนะถ้ามองตามผลงานจริงๆเนี่ยผลงานเล็กแฮมถึงแม้จะเป็นน้องใหม่นะออกสตาร์ทแพ้สองเกมแรกแต่นะหกเกมในลีกพวกเขาเนี่ยถือว่าเก็บเล็กเก็บน้อยมาช่วงหลังๆในแพ้ยากนะฮะผลงานจริงๆก็ถือว่าไม่ไม่ขี้เหร่นะส่วนเบอร์มิงแฮมเนี่ยนะแพ้สามจากห้าเกมหลังนะต้องบอกว่าโหแนวรับนี่ยับเยินนะโดนกดไปรวมๆนะแปดเม็ดได้นะจากสามครั้งหลังเนี่ยโอ้โหแล้วก็ดูแล้วนะไม่ได้ดูเหนือกว่านะอย่างตามที่นะสื่อต่างประเทศคาดการณ์นะวันนี้ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้าน เร็กแฮมดีกว่านะเชื่อว่ามีดีในถิ่นนะเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลแล้วก็เป็นบอลในบ้านอยู่แล้วนะเดิมทีที่ขึ้นชั้นมาจากลีกวันเนี่ยนะผลงานในบ้านถือว่าดูดีอยู่แล้วนะวันนี้วิ่งสู้ฟัดมองว่าไม่แพ้แล้วกันเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเร็กแฮมนะก็นะฝากกดติดตามผมเติ้ลเต็มกราฟในช่องจับกระแสบอลแรงด้วยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้คลิปดีๆของผมอย่าลืมกดหัวใจคอมเมนต์เป็นรายการโปรดกันเอาไว้นะถ้าสนใจช่องทางเข้าชุมชนอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์แล้วเจอกันในครอบครัวครับ